คือเหมือนย้อนกลับไปตอนนั้นหนูยังเรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งย่านรังสิต
อืม
ครับ
อืม
แล้วคือวันนั้นอ่ะ หนูอยู่ที่คอนโดหอพักที่นู่น คือบริเวณนั้นปกติมันจะมีการละหมาดอยู่แล้วจะมีเสียงสวดอะไรบางอย่างอยู่แล้วแต่เขาจะมีเป็นเวลาเราก็จะพอรู้
อืม
อืม
วันนั้นหนูใช้ชีวิตปกติเลยแต่ว่าผิดปกติอย่างหนึ่งคือหนูไปซอยข้างๆมหาลัยแล้วหนูไปเห็นลุงเขานั่งขายของ
อ่า
อยู่ที่พื้น
ครับ
ซึ่งมันเป็นแบบ <laughs> มันเป็นตุ๊กตาปิกาจูที่มันมีเสียงอะพี่
อ่า
อืม
แบบแม่แบบหลอนๆอะ
อ่า
ซึ่งก็วางอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
หนูกับเพื่อนหนูบอกว่าหนูอยากช่วยลุงเขาซื้อมันดูแบบเก่าๆอะแต่หนูก็บอกว่าอยากช่วยลุงเขาซื้อแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่า มึงตุ๊กตาผีสิงหรือเปล่าแบบนู่นนี่นั่นเลยหนูบอกว่าแบบพูดขึ้นมาทำไมอะไรกันแต่หนูก็ซื้ออยู่ดีหนูก็เอากลับห้องมาปกติที่ห้องไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเลยแต่วันนั้นหนูกับเพื่อนกำลังจะนอนก็แบบขึ้นเตียงเตรียมตัวจะนอนเล่นโทรศัพท์กันไปสักพักหนึ่งเหมือนได้ยินเสียง
อืม
เหมือนแบบฟังไม่ได้สับมันเป็นแบบเสียงแบบเหมือนเสียงสวดค่ะแต่มันเป็นเหมือนเสียงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันฟังไม่ได้สับอะหนูไม่รู้
โอเค
อืม
ว่ามันแปลว่าอะไรหนูไม่รู้อะไรเลยแต่
เป็นย่านเสียงที่เหมือนการสวดมนต์
ใช่แบบบึ๊บแล้วมันรู้สึกว่าอยู่ในห้องเลย
อ่
อืม
คือถ้ามันเป็นเสียงละหมาดที่พวกหนูเคยได้ยินอะยังไงมันก็จะรู้สึกว่าอยู่ข้างนอก
า อืม
แต่รอบนั้นอะคือมันรู้สึกว่ามันอยู่ในห้องอยู่ในห้องนอนข้างๆตัวเลยอะ
อืม
อืม
หนูก็นึกว่าเพื่อนหนูอะแกล้งเพราะว่าหนูกับเพื่อนอะชอบเล่นกันแบบเล่นอะไรกันแบบอย่างเงี้ยแบบแกล้งกันอะไรเงี้ยหนูก็เลยหันไปแต่จังหวะก่อนที่หนูจะหันไปหลังจากเสียงนั้นอะเพื่อนหนูอะขยับมาเบียดหนูแล้วก็หันมามองว่ามึงกูไม่ได้พูด
อืมแปลว่าเขาได้ยินเหมือนกัน
คือมันเหมือนซีนในหลักหนังมากตอนหนูแบบ มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับเราแล้วจริงๆว่าหนูก็บอกว่าฮะไม่เล่นนะบอกว่า ไม่ได้พูดจริงๆแล้วจากนั้นพวกหนูก็ยืนขึ้นเลยแล้วก็เปิดไฟแล้วก็ยืนคิดว่า
อืม
ยังไงวะแล้วเพื่อนก็บอกว่า หรือว่ามันเป็นเพราะ ตุ๊กตาปิกาจูเลยแบบก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีไงแต่พอมันมีปุ๊บมันเกิดสิ่งนี้
อืม
หนูก็เลยเอาไปแอบไว้ที่ห้องเพื่อนอีกชั้นหนึ่งในวันรุ่งขึ้น
อุ้ยเธอ จะ
แล้วเพื่อนคนนั้นเขาเต็มใจไหมอะแพรว
อยากเอาปากกาเขียนแขนเธอมากเลยอะ
แล้วเพื่อนเจอป่ะตอนเอาไปฝากไว้อะ
เขาบอกว่าห้องนั้นนะก็มีแบบแต่ไม่ใช่เสียงสวดแต่มันจะมีแบบบอกว่าเห็นอันนี้เป็นเรื่องหลอนของเพื่อนหนูว่าน่ากลัวเหมือนกันคือ เป็นแบบเขาเห็นว่าหนูอะจะนอนอยู่สองห้องคือหนูจะอยู่กับเพื่อนคนนี้ด้วยเพื่อนคนนั้นด้วยหนูก็
อืม
มีวันหนึ่งที่หนูออกไปทำงานแล้วหนูจะกลับมาห้องนี้แต่ว่าสรุปว่าวันนั้นหนูไม่ได้กลับไปแต่เพื่อนอะบอกว่าเห็นหนูอะ
อ่า
เดินมามองเพื่อนที่เตียงแบบเนี้ย
อืม
อ
แล้วเพื่อนืลืมตามาตอนแรกนึกว่าหนูแล้วก็แบบมองอีกทีนึงมันไม่ใช่มันเป็นผมยาวๆแต่ว่าเขา
ม
ไม่เห็นหน้าหรือไม่มีหน้า
แล้วใช่ไม่เห็นนะแล้วก็ได้ยินเสียงคนเข้าห้องน้ำบ่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่มีใครเดินไปหลังจากนั้นห้องนั้นก็เจอตลอดเลยเหมือนกันค่ะ
อืม
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X